พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสามะกนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายจิต สุขกายสบายกายสบายใจเนาะ ให้พบกับธรรมะ ต้องพ่อฟังเป็นเรื่องเรื่องบางอย่างก็เป็นคติ เขาบอกว่า ถ้าหนีหมานี่นะ ให้หนีศอกหนีวอกให้หนีวา ถ้าหนีจอมพละเขาเรียกว่าคนพาลโจรผู้ร้าย หนี ให้สุดขั้วสุดโลกไม่รู้หนีให้หลายโยชน์โยชน์เลย ต้องอยู่ห่าง อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันว่า ท่านบอกให้คบบัณฑิต คนนั่งใกล้บัณฑิตศึกษา แล้วก็เอาธรรมะ ของบัณฑิตของนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หลายๆเรื่องเนาะหลายๆเรื่อง หลวงพ่อถึงชอบ เก็บมาเล่าให้ฟัง ชอบเก็บมาเล่าให้ฟังอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะ ปานาติปาตาเวรมณีเป็นต้น สิ่งที่มีลมปราณ ถ้าเราไปเบียดเบียน เราไปเบียดเบียน เราไปเข็นเป็นไปฆ่า ปานาหรือลมปราณสิ่งที่มีลมปราณสิ่งที่มีชีวิตนั่นเอง ทำให้ตกล่วงไป ก็แสดงว่านั่นคือหมายถึงว่า มันผิดศีลข้อแรกแล้วผิดศีล โดยปาณาติบาตแล้วอย่างเป็นต้น เรามาทำความเข้าใจว่าโดยหลักการที่นี่ เราถอดมาจากไหนบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ด้วยความผูกพันก็ดีแล้วก็ดี ถ้า ใครจะไปบอกว่าพละพลังทางจิตเนี่ย พลังเนี่ยอำนาจ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในลักษณะบางทีมันเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเป็นองค์ประกอบแต่ข้อสำคัญบางทีก็ มันก็เป็นไปได้ ในหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างยกตัวอย่างคนเกิดขึ้นมา ทำไมทั้งคติทั้งโลกนะครับมันไปได้ไปได้ไปใช้ชีวิตร่วมกัน อยู่คนละขั้วเลยนะ อยู่คนละประเทศอย่างนี้เป็นต้น ไปใช้ชีวิตร่วมกัน ใช้ไปใช้มาแล้วทีนี้มันถ้าพูดถึงเราไม่มีธรรมะไม่มีคุณงามความดีไม่มีสัจจะ ไม่มีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ต่อไปก็มีโอกาสที่จะพลัดพรากจากกันเพราะมัน เขาเรียกว่า ความอดทนมีขีดจำกัด ขันติเป็นขันแตก อย่างนี้เป็นต้นขันติเป็นขันแตกที่สุดของมันก็ อยู่ด้วยกันหรือตายิ่งหนัก อาจารย์อย่างนี้ มันก็ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สาม ไม่ประพฤติผิด ในกาม อย่างเงี้ยแล้วก็ข้อที่สี่ วาจา พูดด้วยวาจาห้ามพูดปด ควบคุมไปทั้งคำหยาบเพ้อเจ้อเลี้ยวไหล อย่างนี้เป็นต้น สุรายาเมาทีนี้ ก็มีไม่ใช่ว่ามีใน ยุคเราเกิดนี่นะแต่มันเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยทีก็น้ำมือของมนุษย์ของเรา สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาแล้วทำลายกันทีนี้ ก็มาทำลายลูกหลานนี่แหละอนาคตหมดเลย ลูกหลานจะเป็นคนดีไม่ได้ดีเลยทีนี้ไปคบเพื่อนไม่ดีหนักเข้าไปอีกทีนี้คบเพื่อนไม่ดี หลวงพ่อถึงว่าเวลา เดินทางทุกวันนี้สัตว์คุ้มครองเป็นต้นเยอะแยะไปหมด สัตว์บางประเภทคุ้มครอง ถ้าไม่คุ้มครองก็ไปเข็นไปฆ่าเขา ขนาดนั้นก็ยัง ก็ยังเข็นยังฆ่านะ สัตว์ทุกตนตนทุกตัวสัตว์ ที่มีชีวิต มีลมปราณครับว่ามีลมปราณ ถ้าไปเบียดเขา มันเบียดได้อยู่หลวงพ่อว่ามันเบียดได้อยู่ ถ้าจิตไม่มีจิต มีไม่มีเมตตาไม่มีศีลไม่มีธรรม ก็เบียดได้เบียดแม้กระทั่ง มนุษย์ด้วยกัน อย่างเงี้ย แล้วใครสร้างขึ้นมา ฐานของจิตก็เหมือนกัน ก็เขาบอกถึงว่านี่บุญคุณ ไม่เคยคิดเลย ได้ตัวเองได้ก็เป็นสิ่งที่ดี มีหนำซ้ำไปยืมเงินเขาไม่ได้เขาไม่ยืมโกรธเขาซะอีก หลวงพ่อถึงใช้คำว่า คำว่าแค้นฝังหุ่นแค้นไม่มีเหตุผล โกรธไม่มีเหตุผลอะไรนะ <laughs> โกรธไม่มีเหตุผลตรงไหนถ้าพูดถึงตามหลัก เกิดขึ้นมา สร้างดีทำดี สร้างดีทำดีก่อดี เสริมสิ่งที่ดี เสริมฐานของจิตของใจเหมือนกับที่หลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำงานสาธารณะเหมือนกัน สาธารณะ มันไม่ใช่ไปเบิกจ่ายได้นะ ไม่ใช่ ต้องมีงบประมาณ ถึงจะไปทำงานได้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างยกตัวอย่างหลวงพ่อไป บ้านพระนะ หลวงพ่ออย่างที่หลวงพ่อบอกไปหลวงพ่อไปอำเภอเชียงยืน ก็คุ้นเคยเคยกับพระรุ่นน้องอันเนี้ย เด็กรุ่นหนึ่งทีนี้ ที่ท่านล่วงไปหล่นไปก็ จริงๆก็ หลายหลายชีวิตก็เป็นรุ่นน้องนะรุ่นน้อง ตอนที่มีชีวิตอยู่อาพาธเจ็บไข้ได้ป่วย แม้แต่ฆราวาสญาติโยม แม้แต่ แม้แต่สุนัขหรือหมาเป็นต้น เวลาไปหาหมอก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรลักษณะ เราต้องอ่านแล้วเราต้องทำความเข้าใจแล้ว เราทำดีขนาดไหนสิ่งที่มันเร็วๆ ใครชอบทำ สิ่งที่มันดีๆใครชอบทำแล้วก็เราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะ มันต้องแยกแยะให้ออก ก็คนพาลเท่านั้นเลยท่านถึงได้กล่าวถึงว่า หนีหมาที่มันดุนะหนีหมา ให้หนีให้หนีศอก หนีวอกให้หนีวา หนีพาลาหรือคนผ่าน หนีผ่านหนีโจรหนีผู้ร้ายเนี่ย หนีให้ห่างหลายๆโยชน์เถอะ ไม่ควรคบเป็นอย่างยิ่งอะไรลักษณะอย่างนี้ เพราะ มันมันมันกล่าวถึงชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ย ที่เราหามามันจะเหลือไหมเนี่ย ถ้ามันเหลือก็เหลือไว้ค้างโลกค้างแผ่นดินตรงนี้นะ มีที่มีแผ่นดินไม่มีใครเอาไปด้วยได้หรอก เอาไปด้วยไม่ได้ แต่ขณะที่มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่จำเป็นต้องมีไหมก็จำเป็นต้องมีไง ต้องมีเพื่อนมีพ้องมีพ่อมีแม่ มีบรรพบุรุษปู่ย่าตาทวด มีคนที่รักเราเกลียดเราอะไรลักษณะ รักเราเกลียดเราคงไม่ใช่คนทั้งโลกคนทั้งทั้งบางเนี่ยโอ้โหโกรธเราทั้งหมดเกลียดเราทั้งหมดก็ไม่ใช่ ถ้าก็ไม่ชอบใจแต่หัวจิตหัวใจมันได้ฝึกมาแต่ต้นไง ท่านถึงได้กล่าวคำว่า เมื่อเขาได้ดีพลอยยินดีกับเขา ถ้าโมไปโกรธกับเขาเนี่ยอยากให้เขารัก แต่ทำตัวน่าเกลียด ไม่ทำตัวน่ารักเลยแต่อยากให้เขารักอย่างเนี้ย มันก็หลักขัดจากหลักความจริงเท่านั้นเลย มันก็อยู่ด้วยกันถ้ามองด้วยสายตามันก็ทิ่มใจ คนนี้ว่าน่าจะทำอย่างนี้ ความถูกต้อง ไม่ใช่ความถูกใจนะ ความถูกต้องนะ เราต้องเข้าใจ อภัยกันได้ ยืดหยุ่นกันได้เมื่อคนเร็วก็รอคนช้าบ้างคนช้าต้องเร่งขึ้นมาหาคนเร็วด้วยนะ คนดีก็เช่นกันทีนี้คนดี ก็ต้องเอื้อหนุนจุนเจือคนที่ไม่ดี เออ คนที่ไม่ดีเผื่อเขาเปลี่ยน หลวงพ่อต้องบอกชวนคนดีทำดีมันมีเชียร์อยู่แล้วมันง่าย ชวนคนชั่วทำดีได้ไหมได้ แต่เขาต้องเปลี่ยนแปลงด้วยนะ ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ เราเพียงแต่เป็นผู้ชี้แนะเท่านั้นนะเหมือนกับหลวงพ่อว่า คุณบุญคุณของผืนแผ่นดินบุญคุณของข้าวของน้ำ บุญคุณของผู้มีพระคุณ จะเป็นเกิดก่อนเกิดหลังหลังเราก็ช่าง ก็ต้องทำความเข้าใจ ทุกวันนี้หลวงพ่อก็เบาภาระลงไปได้หลายเรื่องไม่ใช่ไปสาปส่งนะ ลูกน้องเมื่อก่อนก็อยู่ว่าเราก็ดูแล คนขับรถหรือเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดี หลวงพ่อก็อุปถัมภ์ท่านมาตลอด หลวงพ่อเห็น หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อที่บึงกาฬนั่นนะครบรอบปีนะหลวงพ่อก็ก็พูดถึง ท่านสิ้นใจไปโดยครบรอบก็เมื่อวานนี้ เป็นต้น ครบรอบหนึ่งปีแล้ว หลวงพ่ออยู่ตรงนั้นแหละหลวงพ่อคุกคีมาตั้งแต่ท่านยังไม่สิ้นใจนั่น ด้วยความผูกพันทางด้านจิตใจก็ดีอะไรก็ดี ผูกพันจริงๆ ที่สุดของมันท่านมอบหมายหลายๆสิ่งหลายอย่างท่านพูดกับหลวงพ่อ ท่านบอกว่าได้ยินบ่อยท่านบอกว่าจะตอบบุญแทนคุณหลวงพ่อไม่ต้องต้องตอบบุญแทนคุณหรอก หลวงพ่อทำไปไม่ได้หวังผลอะไรเวลาท่านมาหาหมอช่วง สุดท้ายไปสุดท้ายของชีวิตนี่นะท่านก็มาขอนแก่นบ่อย มาขอนแก่น ค่าใช้จ่ายหลวงพ่อช่วยบ้างถ้าบอกหลวงพ่อช่วย ก็คง ก็คงพูดไม่เต็มปากแล้วนะ ก็อาศัยชาวบ้าน ชาวบ้านนั่นแหละ ถวายมาหลวงพ่อเออถวายต่อทำบุญต่อลักษณะก็เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ บางที่บางแห่งอย่างยกตัวอย่างที่ ถ้าพูดถึงตามหลักความจริงนะหลวงพ่อบางที่บางแห่งไปสร้างวัดก็มีปัญหาบางทีหลวงพ่อก็ช่วยบางอะไรบางอย่างเป็นต้น มันก็มีที่ไปที่มาหลวงพ่อไปเจอสินค้าของชุมชนหลวงพ่อช่วย สินค้าคนพิการเป็นต้น ได้จากที่นี่ก็ไปให้ที่นั่นบางอะไรบางลักษณะ เออ แล้วเวลาขับเคลื่อน ขับเคลื่อน เราต้องมีค่าใช้จ่ายไหมอันนี้ต่างหากเราต้องทบทวนตรงนี้ ชาวบ้านก็เช่นกัน ลูกจะไปจับ มอเตอร์ไซค์สักครั้งสตาร์ทแต่ละครั้ง มันต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงไหมล่ะ แล้วก็ต้องระวังมากขึ้นเลยนะเออต้องระวังมากขึ้นถ้าไม่ระวังก็เสร็จละแย่เลย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมายุ่งเลย เสียโดยใช่เหตุแต่ก็ต้องต้องต้องทำความเข้าใจนะทุกเรื่อง เราห้ามมันไม่ได้แล้วแล้วใครอยากให้มันเกิดแล้ว อุปสรรคปัญหาในชีวิตใครอยากจะมียังใครปรารถนาเราไม่ปรารถนาเรา ไปปรารถนาขอน่นขอนี่ขอร่ำขอรวย มีโยมคนหนึ่ง ก็จริงๆก็หลวงพ่อพูดบอกว่าลูกหลานเป็นลูกหลานที่เคยก็บวชท่านบวชอยู่ด้วย เมื่อวานคือคือ ตระกูลนี้ก็อุปถัมภ์หลวงพ่อมาตลอดเนาะ ถึงวันถึงเวลาเนาะ หลวงพ่อ ขอรางวัลที่หนึ่งโอ้ไปขอกับหลวงพ่อได้ไงหลวงพ่อ อธิษฐานเอาเองนะหลวงพ่ออธิษฐานเอาเอง ก็รายงานหลวงพ่ออยู่ รายงานหลวงพ่ออธิษฐาน มันได้ดังอธิษฐานขนาดก็โอ้พอดีใจแล้ว มันไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งหรอกอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็ได้รางวัล เพราะผลการกระทำอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อยังวาง วางคิวอยู่ว่าจะไปโน่นไปนี่ยังไม่ลงตัว ไปฉันเช้าช่างลำบากแล้วยัง ยังเสาร์อาทิตย์หลวงพ่อก็มีงานอยู่แล้ว วันพุธนี่ก็มีงาน วันพุธ วันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้มะรืนนี้ ก็มีทั้งงานเทศมีทั้ง ไป รับบิณฑบาตที่หมอราชภัฏอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้น เกือบทั้งวันเนี่ย ถ้าวันพระหลวงพ่อก็ ในฐานะเป็นพระเผยแผ่ หลวงพ่อไม่ได้มีในกระดาษเฉยๆให้พระเผยแผ่ก็ไปโน่นไปนี่บ้าง ไปเยี่ยมที่คุ้นเคย ที่ที่ผมพ่อไปเมื่อวานก็คุ้นเคยนั่นแหละคุ้นเคย ก็จะไปทัก สองสามที่ไม่ไม่มีเวลา คำว่ามีเวลามีไหมเราจะไปโทษเวลาเลยนะ เราติดภาระอยู่ตรงนี้ แต่จะไปโน่นต่อมันหมดมันคือหมดเวลาแล้วอย่างยกตัวอย่างพูดเปรียบเทียบแบบเขานอนแล้วนะเขานอนแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้ไปก็ไม่สำเร็จประโยชน์ประมาณลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็เช่นกัน หลวงพ่อยังว่าพยายามที่จะจัดคิว จัดวางคิวคือหลวงพ่อไม่ไม่มีผู้จัดการส่วนตัวนะหลวงพ่อต้องวางเอง วางเองวางปั๊บหลวงพ่อก็รู้ แต่ถ้าไม่ว่างไม่รับปากนะ ไม่ไม่รับปาก แต่ต้องฟังดีๆนะถ้าหลวงพ่อรับปากนั่นคือหลวงพ่อไปตามนั้น แต่ถ้าไม่รับปากคนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ไป ก็มีบ่อยก็ต้องช่วยหลวงพ่อแก้ด้วย หลวงพ่อท่านพูดเองไหม ท่านกำหนดการชัดเจนไหมอะไร เพราะว่า มันแยกไม่ได้เนาะ ถึงกระนั้นหลวงพ่อก็ยังใช้เนาะ ยังใช้ลูกน้องไปแทน งานหลายๆงานหลวงพ่อใช้ลูกน้องไปแทนเลี้ยงลูกก็ต้องใช้ลูกง่ายๆดีกว่าเนาะ บางที่บางแห่ง หลวงพ่อคงหลวงพ่อคงไม่ไปเยี่ยมได้ทั่วถึงหรอก อย่างเหลือที่นู่นที่เมืองอุบลนั่น แต่เมืองจันทร์ไม่ต้องไปนะ แต่คงต้องมีงานอยู่ที่นู่น อยู่ที่อรัญญประเทศอันก็ด้วยความผูกพัน อยู่ที่วัดป่าโนนป่าว่านนะหลวงพ่อ ที่อรัญนะ เนาะถ้าหลวงพ่อไปได้หลวงพ่อไปประจำไปประจำอยู่แล้ว เก็บไว้ในความทรงจำ เวลาเราไปตรงตรงนี้เขาบอกว่าเก็บไว้ในความทรงจำไม่ใช่ขนไปด้วยนะ อย่าเก็บไปด้วยนะ เก็บแล้วมันผิดเลยแน่ เราย้ายตรงนั้นย้ายตรงนี้ ที่สุดของมันโดยสัจธรรมที่สัจธรรม ถ้าในโลกอันนี้บอกว่าเกิดขึ้นมาแล้วใครใครเกิดมาได้สมบัติพัฒฐานเอาไปด้วยได้นะโอ้โหคงยุ่งเลยเนาะ คนอยู่คนยุ่งนะทิ้งไว้นี่แหละ ให้คนอื่นดำเนินการต่อไงอย่างเงี้ย อาจจะเป็นลูกเป็นหลาน แต่ทุกวันมันเปลี่ยน เปลี่ยนไปมากเลยคำว่าเปลี่ยนคือเปลี่ยน ผู้ครอบครองนะเป็นต้น รถ ทำไมต้องมีมือหนึ่งมือสองยานพาหนะ มีหนึ่งมือสองเผลอๆบอกมือแปดเปลี่ยนเจ้าของมาไม่รู้เท่าไหร่ เจ้าของนะเจ้าของเดิมไปอย่างไปแล้วบางทีไปแล้วไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้วแต่บางคนไม่ไหวต้องโอนให้คนอื่นอะไรลักษณะก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ ทิ้งไว้ในโลกอันนี้เนี่ย ให้คนอื่นใช้ประโยชน์ต่อไปเท่านั้นเอง สังขารร่างกายเราก็ไป อย่างที่เวลาอาพาธหลวงพ่อก็ดูแล แม้แต่ไปจัดรายการก็เช่นกันนะบอกว่าไม่ได้ใช้ทุนไม่ใช่แต่หลวงพ่อไม่ได้ ส่วนมากไม่ได้ซื้อเวลา หลวงพ่อไปทำงาน แต่ถ้าพูดถึงตามหลัก เจ้าของกิจการนั้นจ่ายค่าน้ำมันให้หลวงพ่อไหมไม่ หลวงพ่อไปทำทำก้มหน้าก้มตาทำนะ แล้วก็ พยายามที่สุดก็ ไม่เสียดแทงคนอื่นนะไม่ทุ่มคนอื่นไม่ เหยียบย่ำแม้กระทั่งหลวงพ่อบอกว่า อย่าไปล้อเลียนคนบอดคนใบ้นะไปล้อเลียนคนจนนะเขาจนกว่าเรา ไปดูหมิ่นดูแคลนอย่างเป็นต้น เขาอยากจะมีเหมือนเรานี่แน่ ไปเจอบางที่บางแห่งหลวงพ่อถึงได้อุปถัมภ์ค้ำชูไงอย่างนี้เป็นต้นก็เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ ทำไมมีก็สร้างมาไงก็สร้างมา มันมี มันมีเอาไว้ทำไมบางเรื่องเอาไปทำประโยชน์ดีกว่าไหมล่ะ อืม อย่างยกตัวอย่างเอา หมาไปหาหมอเป็นต้น ก็จะมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นก็ไปแล้ว ต้องมีโชเฟอร์หลวงพ่อใช้คนขับรถเปลืองพอสมควรนะ ถ้าเลี้ยงคนขับรถหลวงพ่อถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจนั่นนะเราเลี้ยงช้างเราจะกินขี้ช้าง อย่าไปกินช้างทั้งตัวนะที่เขาบอกว่าอาศัยบ้านเขาที่ซุกหัวนอนอาศัยเขา กินเขากินข้าวเขา กินบนบ้าน ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวรถบนหลังคา ท่านเปรียบเทียบเปรียบเปรยไว้ดีไหม ไม่ใช่ปริศนาธรรมแต่ก็มันก็บอกอย่างนี้ถ้าคนไม่รู้จักบุญคุณของคนนะโอ้โหยุ่งเลย แยกบาปบุญคุณโทษไม่ออกได้แย่เลยยุ่งเลย หลวงพ่อถึงว่าหลวงพ่อไม่ให้ทิ่มใจไงสิ่งนี้ไม่ถูกใจเราหรอก แต่เราไม่ทิ่มใจ เรามีปัญญา กวาดทิ้งไม่ได้กวาดหรอกคือปัดทิ้งเลยมีสติ กำกับ ชัดเจนนะว่าโอ้ไม่ต้องไม่ทิ่มใจอะไรเงี้ยท่านบอกว่าอุเบกขาท่านตั้งไว้ทำไม ถ้างั้นหลวงพ่ออุเบกขาไม่เป็นแล้ว ไม่มีปัญญาไม่ใช้สติใช้ปัญญาลูกน้องตายต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้ มันต้องร้องไห้ไปอีกนานไหมเนี่ย นาน ถ้าเรายังไม่ตายนั่นน่ะ บอกว่ามันเป็นอย่างนี้ไง หลวงพ่อต้องมาทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป โดยสัจธรรมมันก็เป็นลักษณะ ไปกล่าวว่าเป็นขอเป็นครั้งสุดท้ายก็เราขออย่างนั้นแหละ เวลาไปโน่นไปนี่เราขอร่ำขอรวยใช่ไหมขอถูกรางวัลที่หนึ่งนะ มีแต่คนขอทั้งนั้นนะขอโอ้โหขอ แล้วมันได้ไหมนะมันได้ทุกคนไหม หนึ่งในร้อยก็ได้หนึ่งในพันอย่างประมาณลักษณะแล้วคนจนคนที่ลำบากอยู่ทำไมไม่พูดถึงอะ อย่างยกตัวอย่างพระ ที่ยังจนๆอยู่ บางที่บางแห่งบอกไม่มีกระทั่งค่าไฟ บางที่บางแห่งหลวงพ่อใช้อยู่เดือนนี้ขาดค่าไฟบางที่หลวงพ่อช่วยอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อมาจากไหนหลวงพ่อไปขายไร่ขายนามาก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้น นี่คือหลักความจริงที่มันเป็นปรากฏอยู่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าจะเอาเป็นลักษณะที่ว่า จำได้ทุกอย่างก็คงแย่แล้ว แต่เห็นสัจธรรมปัจจุบัน ที่นา ทำนาทำไปทำมาเปลี่ยนคนครอบครองแล้ว เปลี่ยนคนอื่นครอบครองแล้วเอาเขามายึดแล้วเห็นเป็นต้นเขามายึดแล้ว อย่างเงี้ย เขายึดแล้วเขาอายัดไว้แล้วเขายึดแล้วเป็นต้น ก็มีให้เห็นเราเขาเรียกว่าให้เราเห็น ทั่วๆไปหรือถมถืด เยอะแยะไปหมดเลยอย่างเป็นต้นทำไมดำรงชีวิตทำไมมันก้าวพลาดอย่างเงี้ยมันก็ก้าวพลาดดิเพราะว่า คำว่ายืมมากินเนี่ยนะคำว่ายืมเนี่ยนะ กู้มากินเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะ เห็นมาอยู่ที่บ้านก็มีกิน อ่ามีมีกินอยู่แต่ไปซื้อเขากินมันอร่อยกว่าเนี่ย มันผ่านหามันมันผ่านหาที่มันจะ สร้างปัญหาเลยนะความคิดแต่เราไม่รู้ทันมันนะโอ้โหทำกินดีกว่านะ ปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ เศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้เอาแล้วทีนี้เบื่อตรงนี้ก็ใช่ เบื่อเอาตัวนี้ไปแลกตรงนั้นก็ได้อยู่ใช่ไหมล่ะถ้าพูดถึงตามหลักเมื่อก่อน คนที่ทำ มีปลาร้า มากๆเขาไปแลกข้าวได้ข้าวเขาไปแลกปลาร้าอะไรต่างๆก็ก็ของแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้ว แต่คุณงามความดีมันแลกเปลี่ยนกันไม่ได้เอาชั่วไปแลกดีได้ไหมเนาะ ใครคิดถ้าลักษณะอย่างนั้นเอาชั่วไปแลกดีได้ไหมเนาะ เราเลิกทำชั่วเท่านั้นน่ะเราทำดีมันถึงจะเป็นไปได้มันแบ่งปันกันไม่ได้ อ่าโอ้ยดีมีมากเลยตรงเนี้ยแบ่งไปด้วยหนักเหลือเกินไม่ใช่ ไม่หนักเลยสบาย ที่ไร่ที่นาเลือกสวนที่เราอยู่ เพื่อ เดี๋ยวตอนนี้เราครอบครองอยู่ทำไมมันกลับกลายเป็นชื่อของคนอื่น โดยตัวหลักตัวเขาเรียกว่าตัวบทกฎหมายถ้าไม่มีอย่างนี้ยุ่งไหมก็ยุ่งสิยุ่งเลย มันครอบคลุมอะไร มันตีกรอบอะไรตั้งกฎขึ้นมากฎของสังคม อย่าเป็นภาระกับคนอื่นมากนักไปตรงไหนถ้าถ้าเราไปก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อน เหมือนกับหลวงพ่อที่นน ท่านไม่ได้กลับมาคุยกับเราแล้ว ถ้าพูดถึงลูกน้องหลวงพ่อเนี่ยนะหลายคน พี่ใหญ่ด้วยอย่างหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อเหลือท่านก็ไปแล้ว ท่านไปแล้ว หลวงตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่หลวงพ่อก็ดูแลท่าน อีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะดูแล ช่วยท่านอย่างเป็นต้นอยู่ที่บึงกาฬก็เช่นกันคนอื่นก็เช่นกันหลวงพ่อก็หลวงพ่อทำอย่างนี้มันต้องต้องมีลายลักษณ์อักษรไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น สินค้าที่เขาขายไม่ได้เอามาตรงนี้ก็ไปแจกตรงนู้นอะไรลักษณะก็ทำอยู่ลักษณะอย่างนี้ อย่างยกตัวอย่างหลวงพ่อก็ไปคุ้นเคยกับท่านที่บึงกาฬนะไปเห็น สินค้าของชุมชนนะของชุมชนนะ หลวงพ่ออุดหนุน มาตลอด จากนี้ก็ไปแจกโน่น อย่างยกตัวอย่างครบรอบสิบวันที่สิบหกของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ที่วัดป่าโนนเพชรเป็นต้น หลวงพ่อไปหลวงพ่อก็ไป ก็ไปดูแลนั่นแหละ <coughs> ไปไม่ได้หวังผลเลยแหละว่าไปก็โอ้ยด้วยความคุ้นเคย แต่ทุกวันนี้หลวงพ่อ ภาระมากทุกวันนี้ภาระมากก็เลย ก็แยกแยะไปยาก จะหาวิธีอยู่ แต่ข้อสั่งมาท่านก็มา มีงานท่านก็มาแล้วท่านก็บอกไว้ด้วยมีงานกฐิน วันที่เท่านั้นเท่านี้ ถ้าหลวงพ่อไปไม่ได้ก็หลวงพ่อขอให้ไปเป็นประธานให้หน่อยอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นลักษณะอย่างนี้ขอหลวงพ่อไปเป็นประธานให้หน่อย ไปตอนทอดก็ได้ แต่หลวงพ่อก็ด้วยความผูกพันใช่ไหมเวลามีงานหลวงพ่อส่งลูกน้องไปช่วยอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อยังจริงๆเนี่ย ไม่อยากใช้ สื่อตรงนี้มาประกาศ มาประกาศขอเรียอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไหม ไม่อยากจะใช้ เมื่อก่อนในสะพายบาตรไปคนเดียวอยู่ก็อิสระก็สะดวกอีกอย่าง เวลามาตั้งหลักปักฐานและเวลามีวัดมีอะไรขึ้นมา เรานี่แหละสมภารสมสมภารสัมภาระที่ว่า สมภาร อาศัยอะไรอาศัยชาวบ้าน อาศัยคุณงามความดีวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะ หนีหมาให้หนีศอกหนีวอกให้หนีวานะหนีหนีพาลาเรื่องนี้คนพาลหนีเกมโจรผู้ร้ายเนี่ยหนีให้ห่างเลย หนีให้ห่างเลยอย่างนี้เป็นต้นเป็น แง่คิดปริศนาธรรมไม่ใช่ปริศนาธรรมก็บอกชัดเจนนะเราต้องทำความเข้าใจนะทำดีกันดีกว่าหลวงพ่อลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ